สวัสดีครับ คลิปนี้ a two p tv ขอนำเสนอ การประชุมสุดยอด Summit ของ BRICS นะครับ กลุ่ม BRICS ได้จัดการประชุมแล้ว อนุญาตให้ประเทศไทย ร่วมเป็นพันธมิตรใหม่ เสริม การค้าการลงทุนระดับโลก BRICS มีมติ รับไทย พร้อมกับ สิบสอง ประเทศสู่สถานะ ชาติพันธมิตร ปูทางสู่สมาชิกเต็มตัว มุ่งยกระดับ ความร่วมมือทางการค้าและลงทุน ระดับโลก การประชุมสุดยอด BRICS ใน เมืองคาซานรัสเซีย มีวาระการประชุม ที่น่าสนใจ ดังนี้ การประชุมสุดยอดของ BRICS ในคาซานจะ เป็นแกนกลางของประธานาธิบดีรัสเซีย สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่ง พหุภาคีเพื่อการพัฒนาและความมั่นคงของโลกอย่างเป็นธรรม โดยการ รวมสมาชิกใหม่ เช่น อียิปต์ เอธิโอเปีย อิหร่าน และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และอีก สามสิบ ประเทศที่แสดงออก สนใจในการร่วม การประชุม สุดยอดของ BRICS สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะเปิดในเมืองคาซานของรัสเซียในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นเหตุการณ์ สาม วันที่ ดมิตรี เพสโค โฆษกเครมลิน ได้เรียกว่าหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญ ในวาระการประชุมระดับโลก ความคาดหวังในการประชุมคือ ในระหว่างเหตุการณ์รัสเซียจะเสนอความคิดริเริ่มที่อธิบายไว้ใน กรอบของประธานาธิบดี BRICS ในปัจจุบันและที่เกี่ยวข้องกับมนุษยธรรม เศรษฐกิจการเงินรัฐสภาและ ทรงกรมอื่นๆ การประชุมสุดยอด จะประกอบด้วยสองส่วน ครั้งแรกจะจัดขึ้นภายใต้สโลแกนการเตรียมสร้าง พหุภาคีเพื่อการพัฒนาและความมั่นคงของโลกอย่างเท่าเทียมกัน ในขณะที่ครั้งที่สองจะจัดขึ้นภายใต้สโลแกน The BRICS and the Global South สร้างโลกที่ดีกว่า คาดว่าผู้เข้าร่วมจะหารือเกี่ยวกับการสร้างแพลตฟอร์มการชำระเงินดิจิทัลของ BRICS สะพาน BRICS และวิธีการกระตุ้นการค้าในสกุลเงินในประเทศ ประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินจะจัดการประชุมทวิภาคี สิบเจ็ด ประชุมกับคู่ต่างชาติในขอบสนามของการประชุมสุดยอด ซึ่งจะเกิดเริ่มต้นก่อนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของการประชุมนะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งปูตินจะนั่งลงกับประธานาธิบดีอิหร่าน มาซาล พิเซเคียน เพื่อหารือเกี่ยวกับความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ที่ครอบคลุม การประชุมสุดยอดมีอะไรพิเศษ มีมากกว่า สามสิบ ประเทศยืนยันการเข้าร่วมของพวกเขาแล้ว การประชุมสุดยอดอาจกลายเป็นเหตุการณ์นโยบายต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของรัสเซีย ตามที่ยูริ อุคาโค ผู้ช่วยประธานาธิบดีรัสเซีย ในเรื่องนี้คาดว่า วาระการประชุมสุดยอดจะมุ่งเน้นไปที่การกำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนสำหรับการรับสมาชิกใหม่ของ BRICS และความร่วมมือประเทศพันธมิตรในรูปแบบต่างๆ ยูริ อุคาโอตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้ว่า มอสโกพยายามที่จะทำให้แน่ใจว่ารายการที่ราบรื่นที่สุดของสมาชิก BRICS ใหม่เข้าสู่สถาปัตยกรรมความร่วมมือหลายระดับที่มีอยู่ของกลุ่ม นอกจากรัสเซีย บราซิล อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้แล้ว BRICS ที่ก่อตั้งขึ้นในปี สองห้าสี่เก้า ยังรวมถึงสมาชิกใหม่เช่น อียิปต์ เอธิโอเปีย อิหร่าน และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ รัสเซียซึ่งครองตำแหน่งประธานาธิบดีหมุนเวียนของกลุ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบ เริ่ม สร้างนะเสริมสร้างบทบาทของ BRICS ในระบบการเงิน และการเงินระหว่างประเทศพัฒนาร่วม มือระหว่างธนาคารและ ขยายใช้สกุลเงินในประเทศ ในการค้าร่วมกัน ตามที่ประธานาธิบดีปูติน กำหนด การประชุมสุดยอด BRICS ในคาซานรัสเซีย มีวาระนะเรียบร้อย ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเป็นเวลาสามวัน เราก็ได้เรียนรู้บทเรียนต่างๆเนาะ โดยเฉพาะ BRICS นะครับ BRICS BRICS ประเทศนะ BRICS ควบคุมทองคำโลก มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่สภาทองคำโลก รัสเซีย นำรายการด้วย สองพันสามร้อยสี่สิบ ตัน และถือเงินสำรองของโลก แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนจีนตามมาติดๆ สองพันสองร้อยหกสิบ ตัน พวกเขาร่วมกันสร้างขึ้น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของออร่า สำรองของ BRICS อินเดีย บราซิล อียิปต์ แอฟริกาใต้ และ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แต่ละคนมีน้อยกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ของเงินสำรองของโลก อินเดียนำกลุ่มด้วย แปดร้อยสี่สิบ ตัน ครับเป็น จากข่าวที่มาของสปุตนิก ปัจจุบันกลุ่มประเทศ BRICS ควบคุมทองคำ สำรองทั่วโลกมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รายงานล่าสุดจาก สภาทองคำโลกเปิดเผยว่ากลุ่มประเทศ BRICS ก็มีบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ ถือครองทองคำ มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ วันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ สิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่น่าจับตามองในสัปดาห์นี้คือ ตุรกีซึ่งได้ขอเข้าร่วม BRICS อย่างเป็นทางการ หากได้รับการยอมรับพวกเขาจะเป็นประเทศแรกของนาโต้ที่เข้าร่วม BRICS ครับ โอเค นะ กลุ่ม BRICS นะก็ได้มา ดำเนินการจัดประชุม เรียบร้อย นะสามวัน ก็ขอจบคำบรรยายเพียงเท่านี้โปรด ติดตาม โดยกด ติดตามช่อง a two p tv และจะได้นำสิ่งดีๆมาเสนอกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ